ดาวประเทศไทย รวมพลังชุมชน ส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรหลานด้วยทักษะ อี เอฟ เพื่อเติบโตเป็นคนเก่งและคนดีของสังคม ครูดาวครับ ผมได้ยินมาว่าการเลี้ยงลูกทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้อยู่รอดต้องมีความรู้พื้นฐานหลายอย่างเลยเหรอครับครู
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณพ่อ แค่สี่อย่างเองค่ะ เรื่องสุขภาพ การเงิน สิ่งแวดล้อม และประชาสังคมพลเมืองค่ะ
โอ้โห แต่ละเรื่องมันเป็นยังไงครับ
ครูจะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเรื่องสุขภาพเนี่ย เด็กควรจะมีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ เขาจะได้รู้จักการดูแลตัวเองได้ค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน เด็กสมัยนี้จะออมเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องรู้จักวิธีหาเงินด้วยค่ะ เรื่องสิ่งแวดล้อม เด็กต้องเรียนรู้อยู่ให้ได้ในสภาพสังคมที่โหดร้าย ต้องรู้จักปรับตัว สุดท้ายคือเรื่องประชาสังคมพลเมือง เด็กจะต้องรู้สิทธิและหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย ต้องอยู่ร่วมกันในความแตกต่างให้ได้ โดยไม่ทำร้ายกันค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ